ผ่านรูปแบบดิจิทัลแบบสัมผัสหน้าจอทัชสกรีนนะครับพร้อมถ่ายภาพผู้บอกเล่าจากนั้นระบบก็จะประมวลผลข้อมูลแสดงที่หน้าจอให้ท่านได้เก็บภาพ
อันนี้มันโซนไหนนะ
อันนี้มันโซน เอ่อมูลนิธิอาสาพึ่งพายามยาก ของ กุมภานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูโซนนี้ก่อนดีกว่านึกถึงบรรยากาศวัยเด็ก
ครับได้ครับได้ครับสวนสนุกนะครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวไปดู
รวมสมทบทุนกับสภากาชาดไทยได้นะคะ พวงกุญแจจากเหล่าดารานักแสดงนะคะ พวงละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ยี่สิบ บาทกันเลยค่ะคุณพี่ค่ะ
สวนสนุกครับสวนสนุก
ทำบุญกับสภากาชาดไทยนะคะพี่ๆช่วยกาชาดกาชาดก็ช่วยพี่ๆทุกคนเช่นกัน
สมัยเราเราไม่ได้เล่นหมดนะครับ
ร่วมสมทบทุนกับสภากาชาดไทยได้นะคะปากกากาชาดด้ามละสิบบาทนะคะ
เด็กเล่นนะครับสวนสนุกเด็กเล่น คนมีละหลากหลายแล้วครับมีเด็ก สมัยเรามัน มีไม่หมดนะครับ ชิงช้านะครับชิงช้า
ชิงช้านี่นึกถึงบรรยากาศตอนเด็กมากเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ถ้าตอนเด็กนี่ผมกลัวมากเลยนะมันรู้สึกสูงแต่ว่า แต่ว่าดอดูมันก็ไม่ได้สูงมากนะ มันก็ไม่ไม่ไม่ได้สูงเยอะ
ใช่ครับ
ลองเล่นดูไหม จะรับน้ำหนัก จะรับน้ำหนักเราไหวหรือเปล่า
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ